หน้าช่องเบนซ์เทพบอลหอมหวานสามสวัสดีทักทาย เอฟ ซี สมาชิกเบนซ์เทพบอลทุกคนทุกท่านครับเรายังกลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยครับกลับมาเจอเจอกับชายคนนี้ชายที่ชื่อว่าเบนซ์เทพบอลนะครับก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝาก เอฟ ซี สมาชิกในหน้าคลิปในหน้าช่องกันเหมือนเช่นเคยวันละสามทีมที่น่าเชียร์นะครับมาเจอเจอกันวันนี้เสาร์เสาร์แรกในเดือนธันวาคมวันเสาร์แบบนี้ไม่มีคำว่าเหงาแน่นอนกับโปรแกรมทัศนฟุตบอลที่มันเข้มข้นคับคั่งน่าเชียร์น่าลงทุนและน่าเก็งกำไรกันมากๆก่อนที่เราจะไปว่ากันกับบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้วันนี้ขอสรุปผลงานเมื่อวานนี้กันหน่อยครับเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ ผลประกอบการกำไรกันแบบช่ำๆแตกหอมหวานทั้งหน้าคลิปหน้าช่องและแตกหอมหวานทั้งในครอบครัวที่เบนจัดสรรและวางไว้ให้นะครับหน้าคลิปหน้าช่องเมื่อวานนี้สามทีมที่เบนคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้มาครบครับไม่ว่าจะเป็นต่ำเตี้ยเลี่ยดินไมล์ศูนย์ห้าเจอกับบักนะครับมองเจ้าบ้านอย่างแบลดนะครับชนะโมนาโก หนึ่งศูนย์ มองเจ้าบ้านอย่างลิวนะครับชนะโอลิมปิกมาร์เซย หนึ่งศูนย์ มาครบทั้งสามทีมและยังไม่หมดแค่นั้นครับหน้าคลิปหน้าช่องหน้าโลกออนไลน์ยังหวานฉ่ำๆมัมจุกๆขนาดนี้ในครอบครัวจะไปเหลืออะไรครับตระกูล วี ไอ พี เน้นจัดหนักสามทีมมาครบหมดครับรวมไปถึงชุดคอลเลกชันสามก็มาให้หวานฉ่ำๆอีกสองชุดยินดีและดีอกดีใจนะครับอิ่ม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 เปรมปรีปรีนังกับพี่น้องสมาชิกทุกท่านครับทั้งในหน้าคลิปในหน้าช่องและท่านใดที่ ยังไม่เปิดใจและลังเลใจอยู่นะตอนนี้อยากให้สมาชิกทุกคนทุกท่านครับเปิดใจและตามเข้ามาครับทุกคนทุกท่านครับง่ายนิดเดียวปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนเพียงพี่น้องทุกท่านทุกคนครับเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านทุกคนจะเจอประตูสู่ความสำเร็จจะเจอช่องทางเข้าหมู่บ้านเบนซ์ยังย้ำตลอดครับว่าเข้าหมู่บ้านฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนพี่ยูนะครับขึ้นให้ตรงนี้นะครับแอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักกันเข้ามาได้เลยนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้เปิดใจและตามเข้ามาอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้สามทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้ขอโฟกัสคู่แรกกันก่อนเลยครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรง ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงณปัจจุบันครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ณปัจจุบันอยู่ลำดับที่หกก่อนเกม คู่นี้เขายกให้ซิตี้ครับเล่นในบ้านถิ่นฐานต่อหน้าแฟนบอลตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าซันเดอร์แลนด์เยอะพอประมาณคือวันนี้ซิตี้ต้องบังคับชนะซันเดอร์แลนด์ด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไป บวกกับกระแสต่างประเทศ เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ซันเดอร์แลนด์จริงอยู่ครับวันนี้ซิตี้ได้เปรียบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเล่นในถิ่นฐานเล่นในบ้านตัวเอง เกรดฟุตบอล คุณภาพในเชิงลึก ศักยภาพทีมผลงานและฟอร์มการเล่น คือวันนี้ซิตี้ได้เปรียบทุกอย่าง แต่พอมาเจาะลึกบวกกลับมาดูฝั่งผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ ซันเดอร์แลนด์เป็นม้ามืดที่เพิ่งพึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาณฤดูกาลนี้ มีผลงานที่โดดเด่นมาก จุดเด่นสำคัญคือคุณภาพเกมรับ พวกเขาเล่นกับทีมใหญ่ได้สนุก เล่นกับทีมในระดับตัวเองได้กินขาด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการทำทีม เทคนิคบอล direct รับเหนียวเหนียวรอสวนนะครับ ความเร็วของเกมรุกนะครับ การวางบอลจากแดนลึกอย่างเงี้ยนะครับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ทำได้ดีมาก ก็เหมือนที่บอกครับว่าพอซิตี้มาเจอทีมที่รับลึกๆ พวกเขานะครับเล่นจะจะเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มองว่าวันนี้นะครับนัดล่าสุดซันเดอร์แลนด์ก็ยังเสมอลิเวอร์พูลมาได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับมองกันโดยภาพรวมแล้วเม้นมองว่าวันนี้ซื้อใจเกมรับซันเดอร์แลนด์หลังห้ารับเหนียวเหนียวรอสวนเป็นบอล direct มีโอกาสที่จะปิดกล่องปิดประตูได้เหมือนแน่นอน แนะนำเชียร์ซันเดอร์แลนด์เป็นตัวแรกที่น่าเชียร์วันนี้นะครับว่ากันต่ออีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับขยับมาอีกหนึ่งสนาม จะเป็นเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับ วันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เชลซีครับ ถึงจะเป็น รับบทผู้มาเยือนแต่โจทย์เปิดมาเหนือกว่าบอร์นมัธเล็กน้อยเท่านั้น คือวันนี้เชลซีต้องบุกไปเก็บสามแต้มบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ เบนอยากให้เชียร์ทั้งบอร์นมัธและเชลซี ให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอ การันตียืนพื้นจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมครับ คือ เบนมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุก เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธณเวลานี้ผลงานค่อนข้างที่จะย่ำแย่มาก ห้า เกมหลังสุดคุณภาพเกมรับพวกเขาเสียประตูทุกเกม นัดล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองแพ้ให้กับเอเวอร์ตันมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งเชลซี มีเกมที่ดี มีเกมที่ไม่ดีปะปนกันไป แต่ข้อเสียหลักๆ คือสมาธิและคุณภาพเกมรับ คุณภาพเกมรับเชลซีย่ำแย่มากสองเกมล่าสุดเสียไปถึง สี่ ลูก นัดเจออาร์เซนอลอาจจะเหลือ สิบ คนแต่เสียไป หนึ่ง ลูกในคุณภาพเกมรับ เกมนัดล่าสุดแพ้ลีดยูไนเต็ด สามหนึ่ง เกมรับเสียไป สาม เกมรุกทำไป หนึ่ง คือคุณภาพโดยภาพรวมเชลซีมีนักเตะที่อายุน้อย สมาธิก็เสีย คุณภาพเกมรับแผงเกมรับก็ไม่ดี มองกันโดยภาพรวม วันนี้เบนซ์มองว่าคู่นี้จะสนุกนะครับ คุณภาพเกมรุกเชลซีไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่แล้ว แถมได้โคพาเมอร์กลับมา มีเจ้าหนูเอสเตวาวิลเลียมในปีกขวานะครับ มีกานาโชในปีกซ้าย มีชูอัลเปโด คุณภาพเกมรุกมันคับแก้วอยู่แล้ว แต่ข้อเสียหลักๆ คือคุณภาพเกมรุก ซึ่งถ้าจะเชียร์เบนซ์มองว่าเชียร์ทั้งบอร์นมัธและเชลซี ให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆ จะดีที่สุด การันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชม เสิร์ฟแล้วว่ากันต่อในคู่ต่อมาขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างยุ้งทองลีดยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดบ้านอีฐานต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลก่อนเกมนะครับ คู่นี้เขายกให้ลิเวอร์พูลครับวันนี้ถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาเปิดมาเหนือกว่าลีดยูไนเต็ดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับคือวันนี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปบังคับชนะสถานเดียวต้องค่อยจะยิ้มหวานและเอเต็มๆคู่นี้เหมือนกันครับเบนอยากให้มอง over score เต็มเวลาสูงเต็มเกมเชียร์ทั้งลีดและลิเวอร์พูลให้ช่วยกันทำประตูเยอะๆก็เพียงพอการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมลีดเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกครับลุกรับเร็วบอล pressing เร็วนะครับนะครับศักยภาพนักเตะคือมีครบเครื่องทุกอย่างนะครับไม่กล้าได้กล้าเสียส่วนลิเวอร์พูลณปัจจุบันนะครับยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง ชื่อชั้นนักเตะคุณภาพเกมลุกดีแต่หลักๆเลยคือคุณภาพเกมรับนัดล่าสุดลีดยูไนเต็ดคือการเปิดบ้านชนะเชลซี สามหนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูลนัดล่าสุดคือเสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง แถมท้ายเกมเกือบโดนไม้ตายซันเดอร์แลนด์นะครับแต่ดีที่เคียซ่านะครับมาสกัดในหน้าปากประตูได้วัดกันโดยภาพรวมภาษากายภาษาใจนักเตะลิเวอร์พูลณปัจจุบันยังไม่ดีมองว่าวันนี้โอกาสจะทำประตูลีดได้ไหมมีโอกาสเพราะว่าถ้าดูจากชื่อชั้นนักเตะคุณภาพเกมลุกลิเวอร์พูลมันดีอยู่แล้วแต่เบนก็มองว่าในการที่ลีดเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเองพวกเขามีแรงฮึกเหิมอยู่แล้วนะครับข้อดีหลายๆอย่างเลยคือคุณภาพเกมลุกลีดใช้ได้แต่ข้อเสียคือคุณภาพเกมรับเสียประตูทุกเกมเหมือนกันเชื่อว่าวันนี้คู่นี้จะยิงกันเยอะการันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมสามทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับประกอบไปด้วยซันเดอร์แลนด์ มองบนบอร์นมัธเจอเชลซีมองบนลีดยูไนเต็ดเจอลิเวอร์พูลแนวทางตัวอื่นใครอยากหวานเจี๊ยบใครอยากแตกเต็มตีนเตียเปิดใจและตามเข้ามาเข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับ